ไอ้เรื่องหน้าตาพี่ไม่กล้าเปรียบเทียบ แต่ลีลาพี่เพียบ เขายังเทียบไม่ติดเลย
เธอทำไรอยู่อ่ะ
ทำงานอยู่
มาเป็นแฟนเราไหมล่ะ ไม่ต้องทำอะไร แค่นั่งเฉยๆก็มีเงินใช้แล้ว
ทำไม เธอจะเลี้ยงดูเราเหรอ
เปล่า เราจะพาเธอไปขอทาน
เฮ้ย ช่วงนี้พอจะมีเพื่อนรวยๆแนะนำให้กูรู้จักบ้างไหมวะ พอดีช่วงนี้กูไม่ค่อยมีตังค์เลยวะ เออ เอาแบบรวยๆเลยนะ แล้วก็เอาแบบที่ยืมตังค์ง่ายๆด้วยนะ แล้วก็เอาแบบที่ไม่ค่อยชอบทวงอ่ะ เออ เอาภายในเดือนนี้เลยนะ หาให้กูสัก3-4 คนก็พอ ถ้าได้เบอร์แล้วก็ส่งเข้ามาในไลน์กู เดี๋ยวกูโทรไปทำความรู้จักกับเขาเอง เออขอบคุณมากเว้ย เออ